เดี๋ยวพามาดูนะครับ มันดอกของต้นไม้อะไรเอ่ยนะครับ มันมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ ถึงว่านะครับ มันร่วงหล่นลงน้ำเนี่ย ปลาชอบกินนะครับ ถึงว่ามันมีกลิ่นหอมๆนะครับ ดูดิ เดี๋ยวผมหว่านลงไปเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะพามาดูปลาในบ่อนะครับ บ่อเลี้ยงปลาตรงนี้นะครับ ไม่ได้มาดูปลาเฉยๆ แต่มาดูว่า ปลาพวกนี้มันกำลังกิน ดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นดอกไม้ป่าก็ เป็นดอกของต้นไม้ยืนต้นนะครับ ถ้าดูในมือผมก็จะประมาณนี้นะครับ ดอกไม่ใหญ่นะครับ แต่เขาเป็นช่อใหญ่อยู่ ช่อเป็นพวงนะครับร่วงหล่นลงมาดอกเล็กๆนะครับ แดงบ้างส้มบ้างเหลืองบ้างนะครับร่วงหล่นลงมา ถ้าดู พื้นดินตรงนี้จะเห็นเต็มเลยนะครับเนี่ย สีส้มๆเหลืองๆตามพื้นดินนะครับร่วงหล่นลงมา เป็นดอกของ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ริมบ่อน้ำตรงนี้ เป็นดอกของต้นสำโรงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวมานั่งดูกันว่า เวลาดอกต้นสำโรงนะครับร่วงหล่นลงมา ปุ๊บเนี่ยปลาเขาจะขึ้นมากินนะครับ พวกปลาตะเพียน อยู่กลางเฟรมนะครับ จะเป็นดอกสำโรงเล็กๆสีเหลืองร่วงลงมา เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะมากินอีกไหม กินไปแล้วนะครับ ผมก็มานั่งดูอยู่นานแล้วนะครับเวลาดอกพวกนี้ร่วงหล่นลง ปุ๊บมันก็ขึ้นมากินกันเต็มเลยนะครับ การเลี้ยงปลาแบบนี้นะครับ ก็แม้ไม่ใช่ธรรมชาติ 100% นะครับแต่ก็ว่าพยายามจะให้มัน สร้างระบบนิเวศนะครับในบ่อเนี่ยให้มันคล้ายกับ ธรรมชาตินั่นแหละนะครับ มีพืชมีหญ้าอะไรขึ้นมานะครับพวกนี้ริมตลิ่ง ฝั่งนู้นด้วยนะครับ ปลาก็จะกินพวกหญ้าพวกพืชน้ำได้ด้วยนะครับ ผลไม้บางอย่างมันร่วงหล่นลงมานะครับ ฝั่งนู้นจะมีต้นตะขบนะครับก็เป็นอาหารปลาได้เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นถือว่าเป็นอาหารเสริมให้ปลานั่นแหละเพราะว่าบ่อนี้มันไม่ใหญ่มากนะครับบ่อประมาณงานหนึ่งนะครับ ถ้าเลี้ยงปลาถ้าเลี้ยงไม่เยอะมันก็ปล่อยตามธรรมชาติแบบ 100% ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าปลามันเยอะเนี่ยแล้วก็มีการให้อาหารเสริมบ้างนะครับ บางครั้งก็ ตัดหญ้าหอบหญ้ามานะครับยอดต้นผงชูรสบ้างหญ้าขนหญ้าเนเปียบ้างมาสุมลงนะครับ มันก็เป็นอาหารแหล่งอาหารปลาได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ให้อาหาร อาหารเม็ดด้วยนะครับ เสริม อาทิตย์หนึ่งกับถุงหนึ่งนะครับ ถุงละ20กว่าบาท50บาทบ้างบางทีนะครับ ก็หมดไม่เยอะนะครับ หมดเดือนหนึ่งไม่กี่บาท ก็ไปซื้อปลาตลาดมันแพงกว่า <laughs> ปลาที่เราเลี้ยงใช่ไหมล่ะ บางทีซื้อปลาตลาดก็ตัวละ100ตัวละ200แล้วนะครับ เดี๋ยวดูอีก โอ้โห มันขึ้นกินจุบจับจุบจับเลย เดี๋ยวผมจะหาดอกมันอยู่ตรงไหน นี่ ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ อยู่กลางเฟรม โอ้โห มันขึ้นกินพอดีเลย กำลังจะซูมให้ดู เดี๋ยวดูดอกอื่นนะครับ นี่อยู่ โอ้ กินไปอีกแล้ว มันก็ร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ ดอกไอ้ตัวนี้ นี่ผมเจอดอกหนึ่ง นี่อยู่กลางเฟรมนะครับ เล็กๆ เหลืองๆ เป็นจุดนะครับ รอดู สักหน่อยว่าจะมีตัวมากินไหม เงียบเลยดอกนี้ เงียบเลยไม่เห็นตัวมากินเลยตรงนี้ เขาเข้ามากินเรื่อยๆนะครับ ฟางพวกนี้ก็ใช้เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาตินี่แหละ เราเอาฟางมาทำแซนด์วิชปลานะครับ จำเป็นไหม จำเป็นต้องเอาอะไรมาโรยไหม เอา ขี้มงขี้หมู เอาปุ๋ยคอกมาโรยไหม ไม่จำเป็นนะครับ เอาเฉพาะฟางเลยก็ได้นะครับ จะเป็นฟางก้อน ใส่ไม้ผูกกับไม้ไว้แล้วเอาไม้เสียบผ่านก้อนฟางเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันค่อยๆย่อยสลายลงนะครับ คือปลาเนี่ย ด้วยหลักการนะครับ ตามธรรมชาติเนี่ย ปลามันแบ่งออกไปสัก3หมวดใหญ่ๆแล้วกันนะครับ ก็หมวดหนึ่งก็คือเป็นปลากินเนื้อนั่นแหละ กินสิ่งมีชีวิตต่างๆ กินทั้งสิ่งที่มีชีวิตที่ตายแล้วหรือว่า สดๆอยู่นะครับ มีทั้งแบบเป็นนักล่าหรือว่ากินซากนะครับ ปลากินสิ่งมีชีวิตกินเนื้อเป็นอาหารว่างั้นเถอะนะครับ อีกหมวดหนึ่งก็คือเป็นปลากินพืชนะครับ แล้วก็หมวดที่3ก็คือเป็นปลาที่กินได้ทั้งเนื้อทั้งพืชนะครับ ลูกผสมเลย <laughs> กินได้ทุกอย่างนะครับ แล้วไอ้ปลากินพืชเนี่ยมันก็แบ่งแยกย่อยไปอีกนะครับว่า ไอ้บางชนิดเนี่ยแค่กรองแพลงก์ตอนในน้ำเนี่ยมันก็เจริญเติบโตได้นะครับ อย่างพวกปลาบึกปลานิลพวกนี้กรองแพลงก์ตอนนะครับ บางชนิดก็ดูดตะไคร่น้ำกินนะครับ ยี่สกนวลจันทร์พวกนี้เด็ด ดูดตะไคร่น้ำตามพื้นตามก้อนหินก็ได้นะครับ ปลาตะเพียนพวกนี้ก็ตอดกินตะไคร่น้ำก็ได้นะครับ บางชนิดนี่ก็กินเศษหญ้าเศษ พืชน้ำเลย กินจอกกินแหนกินอะไรไม่ว่าจะเป็นตะพงตะเพียนนะครับ กินหญ้าพืชน้ำที่เกิดริมตลิ่งนะครับ กินผลไม้ได้ด้วยนะครับ ผลไม้ร่วงหล่นเขาก็กินนะครับ พวกปลาแรดปลาตะเพียนพวกนี้ปลาสวายพวกนี้ กินหลากหลายมากนะครับ ปลาพวกนี้ พอเรามาวิเคราะห์อย่างนี้เนาะอ๋อมันก็ประมาณนี้แหละ ก็ให้มีพืช พันธุ์มันเกิดบ้างนะครับริมตลิ่งใบไม้ ร่วงหล่นพวกนี้ก็ถูกย่อยสลายก็ปลดปล่อยพลังงานก็ไปเป็นธาตุอาหารให้แพลงก์ตอนในน้ำนะครับ พื้นที่บ่อน้ำมีช่วงแดดๆหน่อยช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะครับก็เกิดแพลงก์ตอน ปลาบางอย่างเขาก็กรองแพลงก์ตอนกินนะครับมีแดดส่องถึงพืชน้ำตามขอบบ่อขอบอะไรมันก็เกิดได้นะครับ ปลาพวกนี้ถ้าน้ำขึ้นมาหรือว่าหญ้าทอดยอดลงไปเนี่ยมันก็กิน พืชพวกนั้นเสริมได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเอาฟางมาใส่เนี่ย ฟางที่ย่อยสลายลงก็จะทำให้เกิดแพลงก์ตอนนะครับปลาบางอย่างก็มากรองกินแพลงก์ตอนนะครับ พอฟางมันย่อยมันเปื่อยมันยุ่ยแล้วปลาบางชนิดก็จะมาตอดกินนะครับกินเศษฟางพวกนั้นเลยนะครับแล้วก็นอกจากจะเน่าสลายเฉยๆแล้วเนี่ยมันยังมีพวกหนอนแดงเกิดขึ้นกับฟางกับพวกใบไม้พวกที่ร่วงหล่นแบบนี้ด้วยนะครับปลาก็มาตอดกินพวกนั้นได้อีกนะครับ แล้วปลาที่เราเลี้ยงไปเนี่ยมันมีทั้งปลากินพืชกินเนื้อนะครับในนี้ ไอปลากินเนื้อมันก็ส่วนใหญ่มาอยู่เองพวกปลาช่อนปลาอะไรนะครับมันก็ ลูกปลาพวกนี้ ลูกปลานิลลูกปลากระดี่ที่มันเกิดนะครับลูกปลาตะเพียนพวกนี้ที่ออกลูกได้เองเนี่ย พอมันเยอะๆก็เป็นอาหารให้ปลาพวกนั้นไป เป็นการคุมปริมาณปลา อีกทีหนึ่งนะครับ เขาว่าปลากินปลานะครับปลาถึงเติบโตนะครับถ้าในบ่อมีแต่ปลากินพืชเต็มไปหมดเลย เวลามันออกลูกมาเยอะๆปลานิลเนี่ยมันไม่โตนะครับแหล่งอาหารมันไม่สมดุลกันนะครับ มันก็ต้องมีปลากินเนื้อนี่แหละเสริมหน่อยนะครับ เนี่ยถ้าใครมีบ่อเลี้ยงแหนแดงเนี่ยโอ้โหดีเลยนะ ถ้ามีบ่อเลี้ยงแหนแดงเนี่ยก็เป็นอาหารปลาที่แบบ แทบไม่ต้องไปบดไปหั่นนะครับอย่างเนเปียเขาเอามาใช้เลี้ยงก็ยังต้องไป ย่อยไปปั่นอยู่เนาะบางทีถ้าไม่ได้ให้เป็นใบสดนะครับ แต่แหนแดงเนี่ยโหหวานๆลงเนี่ยอยู่ได้ 2-3 วันนะครับมันกินแป๊บเดียวหมด นะเดี๋ยวรอดูอีกโอ้มันเข้ามากินดีจัง ไม่ได้ผมเจอแล้วดอกอยู่กลางน้ำลงหล่นลงมาเนี่ย อยู่กลางน้ำนะครับอาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่ โอ้น้ำมันเป็นระลอกคลื่นอ่ะ โอ้กินไปแล้วเห็นไหมครับ <laughs> ดอกเล็กๆน้องมันก็มากินดีนี่ดูนี่มันร่วงหล่นเต็มเลยนะแสดงว่ามันกินมาหลายวันแล้วแหละดูดิ นะครับ ดอกเขาประมาณนี้แหละ ดอกไม่ใหญ่นะครับเล็กๆมันก็ดีนะมาเกิดตรง ริมน้ำพอดีโอ้โหดูดิมันร่วงหล่นเต็มเลย โอ้โหดูดิ ดูต้นมันนะครับเนี่ย ต้นโอ้โห สูงใหญ่ขึ้นไปนู่นนะครับโอ้ดอกเต็มต้นเลย ร่วงหล่นตลอดเลยนะช่วงนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตลอดเลย ผมเพิ่งรู้นะครับว่าเนี่ยว่าปลามันกินดอกไอ้ต้นไม้ชนิดนี้ด้วย แล้วมันกินแบบจริงจังกันเลยนะ <laughs> จุบจับจุบจับเลยแหละ เมื่อเราเห็นแบบนี้นะครับมันก็พอ พลิกแพลงได้นะครับ นอกจากรอบๆบ่อน้ำเราเนี่ย เราจะปลูกผลไม้ไปได้แล้วเนี่ยก็ ปลูกมะม่วงอะไรเนาะมันก็ยังปลูกผลไม้บางอย่างที่ร่วงหล่นลงน้ำเป็นอาหารปลาได้อย่างโซนนั้นผมจะมีต้นมะเดื่อ ต้นตะขบแบบนี้มันร่วงหล่นลงน้ำปลาก็กินนะครับ มะม่วงเหมือนกันถ้าอยู่ริมน้ำนะครับถ้ามันร่วงหล่นลงมามันปลามันก็กินเหมือนกันนะครับต้นหว้าแบบนี้เหมือนกันนะครับปลาก็กินเหมือนกัน อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้แหละพามาดู ต้นไม้นะครับ <laughs> สำโรงที่มันออกดอกแล้วก็ร่วงหล่นลงไปเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะครับก็ไปพลิกแพลงเพิ่มเติมนะครับกับกระบวนการเลี้ยงปลาแบบอาจจะไม่ธรรมชาติ 100% นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นกึ่งธรรมชาติแล้วกันนะครับให้อาหารเสริมมันบ้างนะครับด้วยความว่าบ่อมันไม่ได้ใหญ่เกินไปเนาะ ปลามันเยอะแหล่งอาหารมันก็จะไม่พอนะครับ เสริมไปบ้างนะครับ